เลิฟปิดอีกสองวันปิดแล้วครับ อีกสองวันปิดแล้วก็เลยหลังจากงานบวชผมน่าจะน่าน่าจะมาหาเล่น story ผมก็เลยมาขึ้นแก๊งไว้รอเลยครับสิบห้าวันเอาอย่างต่ำสักสิบลี่แล้วกันคนดูสิบแปดลี่เพื่อนถ้าเราถ้าเราถ้าเราเล่นวันละสองลี่เราจะได้เราเราเราจะได้ประมาณสามสิบดวงเพื่อน ก็ไอ้กิจเลยเหมือนเมื่อกี้ไม่ฟังเนาะเขาคุยกันว่าไอ้เคเป็นคนจัดการ
เรา
นิดนึงจิมนิดนึงเพื่อน
ลงอะไรบ้างวะเราอ่ะพี่
ฮูดสูตร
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 ส่งรูปมาในเบอร์สภาทุกอันเลยครับ
เจริญพรเหรอ
ฮูดสูตรเสื้อยืดด้วยปะต้องปะ
พี่ลีส่งมาดิ
จิมมี่แคปแล้ว
ฮูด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 เกาะสูตรพอละสามอย่าง
ได้
ส่งมาหน่อยดิ
ชิ้นแล้วครับ แล้วก็
มันอยู่ในอ
เครื่องประดับห้าชิ้น
อะ กูก็ไม่รู้ว่า
โอ้โหเฮียของเยอะจังเลย
แคปแล้ว
ใส่ใส่ไปเถอะเพื่อนเรามีอะไรที่มีลงลงไป
ลงครั้งแรก
งั้นงั้นก็ใส่ทั้งหมดแล้วกันมึงเห็นว่าออะไรรักอ่ะนั่นอะ
ลงครั้งแรกฟรีนะครับ ครั้งต่อไปชิ้นละสองแสน
โอเคครับงั้นขออนุญาตลงหมดเลยแล้วกัน
ลงเลยแล้วกัน
ไหนวะ
ชุดได้ห้า
ใครคนน่ะเหลือคนเดียวสภายังไม่ได้แคปอ่ะ
แฟชั่น
ผมป่ะครับพี่
เดี๋ยวพี่ลีแท็กผมหน่อยดิ
แคบจ้ะ
ไฟล์เสื้อผ้าเห็นปะห้องไฟล์เสื้อผ้า
ไม่ไมเนอร์สภาแคปแล้วนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่ผม
ครับครับ
เอาแป๊บนึง
ครบจบที่นี่เหรอใช่ปะ
เออครบจบที่นี่อ่ะ
อืมเขาจบที่นี่โค้ชบาร์แพ็กอะ
คาร์ลสภาแคปแล้ว
ไอ้สภาแคปของใครบ้างสภาลองพูดมาทีละ
แล้วก็เกาะเกาะล่าสุดอ่ะเค้กเห็นปะเกาะล่าสุดส่งไปให้เขาด้วยนะ แล้วก็เสื้อยืด
ไอ้มึงฟังดิใครไม่มีชื่ออะ
เจมมี่ แบ็คจิมมี่ เบงเบงใช่ป่าวะ ใช่ไหม
ต่อเลยครับต่อเลย
คาร์ลอส อีลิก แล้วก็ใครดิอ่านว่าอะไรเขียวใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค
เขียวครับ
แล้วก็ดุ๊ก
โกครับโกนะใช่ไหม เค โอ เอช
เฮ้ยยังไม่ถึงใจเย็นสิ
รอเขาอ่านก่อนดี
ชีสไมเนอร์ ฉลามตอชาลีอ๋อเหลือโกะใช่ไหม
มัวแต่ฝอยไอ้อะ
อะไรกูยืนอยู่หน้าสุดนะ ไม่รู้นะ
ใจเย็นต่อใจเย็นใจเย็น
อันนี้คือเรื่องส่งอะไรครับสภา
ไม่ขยับไปไหนเลย ไม่ได้เดินไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ เมื่อกี้สภา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ลีรูปหายไปไหนอะ
รูปเหรอ
ครบสิบหกแล้ว
เดี๋ยวหนูให้ค่ะหนูทำโลโก้แล้วพี่
เจอเจอในร้านก็ครบสิบหกอ่ะ แต่ถ้าเจอแก๊งอื่นแล้วน่าจะไม่ครบสามสองวันนี้
รูปเหรอ
ครับ
รูปมันเป็นรูปเดี่ยวได้ปะ
เออขอโทษนะ
เฮ้ยเนยทำอะไร เอ้ย เอา
ได้ไหมเนี่ย
ป้าของในตู้เหลือป้าตีสวิตเบดอะป้า
โอ้มีมีไนท์เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวดูมาเดี๋ยวดูมานะเดี๋ยวดูมา
ครับรูปนี้
เลิฟแล้วตอนนี้เลิฟปิดเหรอใช่ครับ
เอาแค่เป็นเอาเป็นแบบรูป
เลิฟปิดอีกสองวันปิดแล้วครับ อีกสองวันปิดแล้วก็เลยหลังจากงานบวชผมน่าจะน่าน่าจะมาหาเล่น story ผมก็เลยมาขึ้นแก๊งไว้รอเลยครับ ลุยลุยสักสิบห้าวันนะคนดูได้ได้อยู่สองอาทิตย์ น่าจะได้เล่นหลายแก๊งอยู่สองอาทิตย์ก็เยอะอยู่นะ น่าจะได้มันอยู่ดูว่ามันไหมสองอาทิตย์
ร้อยเคลียร์หน่อย
อืมสิบห้าวันเอาอย่างต่ำสักสิบลี่แล้วกันคนดูให้มันถึงอะขั้นต่ำไว้แล้วกัน พี่อ้วนพี่
ว่าไง
ถ้าวันนี้ผมขึ้นสิบหกคนใช่ไหมแล้วถ้าเอาคนมาเพิ่มพอครบยี่สิบแล้วค่อยรับสวัสดิการถูกไหมพี่
ใช่มันต้องครบยี่สิบแล้วค่อยรับสวัสดิการ
โอเคโอเคพี่ แต่เราแต่สล็อตมันเต็มยี่ห้าถูกไหมพี่อ้วน
ใช่ใช่ใช่
เข้าได้เลยใช่ไหมพี่ถ้าถ้าครบยี่ห้าเข้าได้เลยใช่ไหม
ครบยี่ห้าเข้าได้เลยคือเฮียอะไรวะ
หมายหมายถึงว่าไม่ไม่จำเป็นต้องแบบยี่สิบแล้วก็มีต้องเสียค่าอะไรเพิ่มเข้าไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่มีไม่มีเข้าเข้าได้ปกติเลย
โอเค พี่อ้วนดาวหาไงอะพี่ ดาวอะ
ดาวเล่นลี่ไง ดาวแรกสามถึงห้าลี่ อ่า ดาวที่สองสิบลี่ ดาวที่สามสิบแปดลี่ ดาวที่สี่ประเมินจากสภา
โอ้โห
เอาแค่ประเมินจากสภาก่อน
สิบแปดลี่เพื่อนถ้าเราถ้าเราถ้าเราเล่นวันละสองลี่เราจะได้เราเราเราจะได้ประมาณสามสิบดวงเพื่อนไม่ใช่วันละสองลี่เราจะไหวไหม
มันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นไอสัตว์ไม่ใช่ทำงานอย่าง
อ๋อ อ๋อโทษทีพี่
มึง
ทำงานอะไรอะพี่
คนหรือควายเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นหัวแก๊งยังไงเนี่ยไอสัตว์
ไม่รู้ผมก็มั่วเอาพี่
สภาครับสภา
ไอ้เหี้ย
สภา
ผมก็ฟังพี่
ถึงห้าลี่ปุ๊บได้หนึ่งดาว
อ่าฮะพี่
เล่นเล่นถึงสิบลี่ปุ๊บ up เป็นสองดาว
คนนี้นะครับ
เล่นสิบแปดลี่ up จากสองดาวเป็นสามดาว
หัวเหลืองครับหัวเหลือง
ลี่หนึ่งได้สองดาวพ่อมึงเสียเหี้ย
ไม่ใช่ผมหมายถึงผมหมายถึงว่าวันหนึ่งอะเล่นสองลี่พี่จะได้สองดาวหรือเปล่า
แล้วเมื่อกี้มึงโหวันหนึ่งเล่นสองลี่
มันทำได้ไหมพี่วันวันหนึ่งเล่นสองลี่
มันก็ได้มันก็ก็แล้วแต่มึงนะมึงห้าวส้นตีนนักก็ทำได้
ผมกลัวผมไม่ได้ห้าวหรอกพี่ผมกลัวจะโดนสตีนไม่ไม่จำเป็นต้องชนะใช่ไหมพี่แค่เล่น story พอใช่ไหมพี่
มันก็ต้องถ้ามึงโหม่งมึงก็ไม่ได้นะ มึงโหม่งสภาก็ไม่นับให้
อ๋อผมสู้เต็ม
มันต้องเป็นมันต้องเป็น
ที่นะพี่
story ที่มีคุณภาพเป็น story ที่
สู้เต็มที่นะพี่แต่ไม่รู้สู้ไหวหรือเปล่าใช่ไหมจิม
แล้วถ้าเขามุ่งอ่ะ
แหมจิมมึงอย่าไปดูถูกเขาเลยมึงมึงดูสภาพตัวมึงเองก่อนเถอะครับ ควายตัวอย่างกรอบเลย
มึงกับกูไหมล่ะ
แมวอยู่ในสภาเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้อีกแล้วเป็นอย่างนี้อีกแล้วให้เกียรติสภาหน่อยจิม เออเรื่องโดนปรับแม่งวะไอ้เหี้ย
นี่มึงร้องดิ
ทำไมอะเขียว
กูโคตรเบื่อเลยไอ้เฮีย
อย่าซ้ำเติมจิมนะ
มึงเป็นอะไรจิมมึงเอาเวลาน้อยใจปลูกหญ้าบนหัวมึงไป
ปลูกหญ้าบนหัวให้มึงแดกไง
ตามเล็บหน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เขียวไอ้ไอ้เขียวกัดทุกคนเลยนะกูบอกให้นะไอ้เขียวแหวะไปหมดเลยนะเค้กทำอะไรอยู่วะมันลงชุดลงอันนี้เหรอ อาโหลดน้องสภาเราลงเสื้อได้ตอนไหนหรอ ได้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 ใช้ตอนไหนหรอครับ
เร็วสุดได้เป็นก่อนรีพรุ่งนี้ครับ
รี
หลังรีพรุ่งนี้
หลังรีคือหมายถึงว่าตอนสี่โมงตอนสี่โมงครึ่งเหรอ
สภามึงตอบไปเลยได้ตอนไหนก็ตอนนั้นไหนสัตว์
สภาจะพูดอย่างนั้นจริงเหรอครับ
เร็วสุดพรุ่งนี้เร็วสุดพรุ่งนี้เร็วสุดพรุ่งนี้เออว่าไงว่าไงที่เดี๋ยวมาคุยแล้วไง
พี่ปีเป็นรูปออฟไลน์ได้ใช่ไหมพี่แล้วหนูก็
คือเหี้ยอะไรวะ
ใช่ไหม
ได้
โอเคแต่
อะไรวะเนี่ยเรื่องแปลกๆมาหาชีวิตกูอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ใครเห็นบุคคลอื่นแขนขาดอะไรอย่างนี้เหมือนผมไหม
ไม่นะหลาม
ใช่ไหม
ละเหลือเหลือเกาะกับสูตร
จิมไปบนไปธุระเหรอวะ
เออโอ้ยดูมตีคิวนะ คิวคิวสองรอบแต่ตีคิว
คืออะไรเหรอ
มันไม่ไม่มีนะคิวสองรอบติดคิวอะ
ไม่
อะไรแบ็ค
มันบอกกูอะเพื่อน
ค่อยพามันทีหลังได้แวมอยู่
โอ้ยฮ่าฮ่า ดูทรงในแก๊งมีเยอะตอนนี้แล้วกี่ดาวครับ ขาดใครบ้างตอนนี้ รอดูครับคนดูว่าจะเป็นใครที่เหลือ คนเดิมๆแหละ ไม่มีคนใหม่ครับคนดู มีดูมคนเดียวคนใหม่ มีน้องดูมคนเดียว ก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะครับดูมก็เป็น line up อีสปอร์ตผมบอกแล้วว่า line up อีสปอร์ตดึงมาเล่นกันได้ตลอดอยู่แล้วนะ เจอเหมือนกับแสงไฟ ที่
หัวอยู่ไหมครับ
หัวไหนครับ
หัวแก๊งเราอะครับ
นู่นครับอยู่นู่น